ครับก็กลับมาดูเรื่องที่เป็นแรงบันดาลใจดีๆนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับ มี น้องนักศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ซึ่งเป็น เรื่องราวดีๆของบัณฑิตพิการแขนขาซึ่งได้ทุนพระราชทานจนจบปริญญาตรี เธอคือนางสาวตอยบะ สือแมหรือยีอายุ 24 ปี เป็นชาวนราธิวาส เธอไม่มีทั้งแขนและขามาแต่กำเนิดแต่ก็สู้ชีวิตมาจนประสบความสำเร็จ รับปริญญาตรี โดยเธอเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
น้องยีนะครับผมขอเรียกว่าอย่างนั้น ประสบความสำเร็จในเบื้องต้น ถึงแม้ว่าครอบครัวของเธอซึ่งมีคุณพ่อเป็นคนขับแท็กซี่ แต่คุณพ่อประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตตั้งแต่ยีอายุแค่3 ขวบ ยียังมีน้องสาวอีกคนหนึ่งซึ่งร่างกายปกตินะครับชื่อโซเฟียสือแมหรือว่าเฟีย ส่วนแม่ของยีก็คือนางรอมือละ ซึ่งมีอาชีพรับจ้างทั่วๆไป แต่เลี้ยงลูกสาวทั้งสองคนโดยลำพังด้วยความยากลำบาก จนกระทั่งต่อมา ครอบครัวได้รับความช่วยเหลือนะครับ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือ โดยทรงรับยีกับเฟียน้องสาวไว้เป็นนักเรียนทุนพระราชทาน ในโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อคนพิการตามพระราชดำริ ทำให้น้องยีกับน้องเฟียมีโอกาสเรียนหนังสือต่อ และก็เรียนต่อเนื่องมาตั้งแต่ประถมศึกษาจนกระทั่งจบปริญญาตรี คณะวิทยาการสื่อสารมวลชนสาขานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี นี่ต้องชื่นชมกันทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ น้องยีบอกมีคติประจำใจว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ
ปัจจุบันสองพี่น้องทำงานเป็นนักจัดรายการวิทยุรายการร้อยเรื่องเมืองนารา ซึ่งเป็นรายการที่นำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวของนราธิวาส ได้รับโอกาสเป็นนักจัดรายการวิทยุมาตั้งแต่เรียนหนังสือชั้นม.มัธยมปีที่ 3 แล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่อง เพราะทั้งคู่มีความเพียรพยายามที่จะหารายได้มาจุนเจือครอบครัว
แล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง
ไปฟังเสียงดูนะฮะ
ส่วนมากนะคะผู้ปกครองหรือแม้กระทั่งคนพิการเองเนี่ยจะคิดว่าตัวเองพิการแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำเหมือนคนอื่นได้แต่หนูอยากจะลองให้ผู้ปกครองเนี่ยลองผลักดันลอง คอยเตือนคอยสอนนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้เขากล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกดิฉันคิดว่าคนพิการน่าจะทำอะไรได้หลายๆอย่างนะคะดีกว่าคนที่ครบ32ประการอีกค่ะ ที่หนูได้ตั้งปณิธานไว้ก็คือความสำเร็จอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นตอนนี้หนูก็ได้ทำสำเร็จแล้วค่ะแล้วก็หนูจะตั้งใจทำงานเพื่อทดแทนบุญคุณแผ่นดินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ
โอ้โหต้องชื่นชมยินดีนะครับ
ยินดีด้วยจริงๆใช่ค่ะ